เดินผ่านช่องประตูเล็กๆเพื่อมาดูความยิ่งใหญ่ของถ้ำขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทยและยอมเดินขึ้นบันไดอีก 327 ขั้นเข้าไปเห็นภายในถ้ำอันดับ 4 ของโลกที่ถ้ำภูผาเพชรจังหวัดสตูลของเรานี่เองครับ ถ้ำภูผาเพชรเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของจังหวัดสตูล เป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่อันดับ 4 ของโลกและใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 1 ของประเทศไทย มีเนื้อที่กว่า 50 ไร่ มีหินงอกหินย้อยที่มีความสวยงามและมีอายุมากกว่า 400 ล้านปี และด้วยความโดดเด่นหลายๆปัจจัยของสถานที่แห่งนี้นะครับทำให้ถ้ำภูผาเพชรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสตูล ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญคอยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาท่องเที่ยวในจังหวัดสตูลอย่างมากมาย และใครที่จะมาเที่ยวถ้ำภูผาเพชรมีอัตราค่าบริการสำหรับคนไทยผู้ใหญ่แค่ 30 บาทเท่านั้น ส่วนเด็กแค่ 20 บาท มอเตอร์ไซค์คันละ 30 บาท รถยนต์ 4 ล้อ 60 บาท และรถทัวร์ 100 บาทนะครับ สำหรับชาวต่างชาติเด็กแค่ 200 บาท และผู้ใหญ่อีก 400 บาท เมื่อเราเข้ามาข้างในเราก็จะได้สัมผัสถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และเรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆของที่นี่นะครับที่สำคัญเรามาฟังคำแนะนำก่อนเข้าสู่ถ้ำภูผาเพชรกันดีกว่า
กฎระเบียบสำคัญที่เราจะอยากจะแจ้งนักท่องเที่ยวก่อนที่เราจะขึ้นถ้ำมีกฎระเบียบสำคัญอะไรบ้างที่นักท่องเที่ยวต้องให้ความสำคัญสักนิดหนึ่งครับ
กฎระเบียบที่สำคัญมากคือ อันนี้คือจำเป็นต้องนำเพราะว่ากฎข้อที่4ก็เขียนว่าห้ามจับ อันนี้เน้นมากเน้นมาก เพราะว่าถ้าหินพวกนี้ถ้าเราจับ แตะทีนึงมันจะดำไปหมดเลยความสวยงามจะได้คงอยู่
สวัสดีครับตรงนี้เป็นจุดอะไรครับผม
สวัสดีค่ะ จุดเข้าชมถ้ำภูผาเพชรค่ะ
อ่าฮะ ครับผมตรงนี้เรามีค่าบริการเท่าไหร่ครับ
มีคนละ20 บาทค่ะ
คนละ 20 บาทใช่ไหมทีนี้ผมสอบถามนิดนึงว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปถ้ำใช่ไหมครับอุปกรณ์ที่สำคัญที่อยากจะแนะนำนักท่องเที่ยวมีอะไรบ้างครับ
มีให้พาน้ำขึ้นไปด้วย แล้วก็มีไฟฉายให้เช่าดวงละ20
อ่าฮะ
บาท
ไฟฉายนะครับ
แล้วก็แนะนำให้เข้าห้องน้ำทำธุระอะไรให้เสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปเลย
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
และถึงตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเข้าไปถ้ำภูผาเพชรกันแล้ว อุปกรณ์ที่สำคัญอย่างไฟฉาย ชุมชนก็มีบริการให้เช่าในราคาที่ไม่แพงครับ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ แล้วเราจะต้องเดินขึ้นบันไดธรรมชาติอีก 327 ขั้น ระหว่างทางชมธรรมชาติ ป่าไม้ และความอุดมสมบูรณ์ระหว่างทางก็ถึงหน้าถ้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้รู้จักถ้ำภูผาเพชรมากยิ่งขึ้น
อายุของถ้ำนี้ที่มันอุทยานธรณีก็วิจัยว่าน่าจะประมาณ 488 ล้านปี ยุคออโดวิเชียนจุดนี้นะครับด้านในที่เราเข้าไปดูนะครับ คือเราคิดว่าพูดเข้าไปศึกษาดีกว่าเนาะเพราะเราเข้าไปดูคำว่าหินนกขีย้อยนะครับ แล้วก็บางส่วนมันจะเป็นหลากหลายของธรรมชาตินะครับแล้วก็บางส่วนก็จะเป็นประกายเพชรตรงนี้เขาว่าภูผาเพชรนั้นเป็นส่วนที่ประกายด้านใน นะครับภูผาคือภูเขาลูกใหญ่นี้เพชรที่เป็นประกายของแคลไซต์ด้านในนั่นเป็นที่แวววาวนั่นเป็นที่มากับว่าภูผาเพชรนะครับแล้วก็เป็นหินงอกหินย้อยที่ยังเติบโตอยู่บางส่วนที่เราบอกว่าเราจับไม่ได้นะครับบางส่วนก็ว่าหินงอกที่ยังมีน้ำหยดย้อยอยู่การเกิดการเติบโตช่วงนี้ขนาดนี้1ปีแค่2มิลไม่ฉะนั้นถ้ำกรอตัวนี้นะครับอยู่ในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัดอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่9ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังของจังหวัดสตูลนะครับถ้ำเราตัวนี้การค้นพบเราพบด้วยพระธุดงค์พ.ศ. 2504พระถ้ำเราแล้วว่าอันดับหนึ่งของไทยอันดับสี่ของโลกและอดีตถ้ำนี้อยู่สองทะเลยุคสมัยก่อนหลังจากนั้นมาอีกครั้งหนึ่งครับปี 61ก็ได้ประกาศขึ้นมาว่าสตูลเรานี่แหละครับก็ว่าเป็นพื้นที่แห่งแรกของประเทศไทยก็ว่าอุทยานธรณีโลกของสตูลเรานะครับด้วยสตูลจีโอพาร์คนั่นเองเป็นจุดที่เราคิดมาถึงว่าในโลกเราประเทศเราจะมีถ้ำใหญ่ถึงอันดับ 4ของโลกหรือว่าเป็นมหาลัยของโลกที่เราเรียนเท่าไหร่เรียนไม่จบ
ไกด์ครับอันนี้คืออะไรครับ
นี่แหละอุปกรณ์ของชาวบ้านครั้งแรกที่เจาะไม่ใช่เล่มเดียวหลายเล่มแต่ว่าบางส่วนก็พากลับไปแล้วแหละยังเหลืออีกเล่มหนึ่ง
อ๋อ
ที่ไว้ตรงนี้ให้รู้ว่าเนี่ยคิดเจาะตรงนี้เมื่อปี 40 ใช้เวลาเจาะกับปรับสภาพหน้าถ้ำตรงนี้ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนเลยแหละก็ชาวบ้านจะมีตัวนี้เกือบทุกหลังคาเรือนเลยครับ
อืม พอรวมๆได้ไหมเมื่อก่อนชาวบ้านประมาณสักกี่ท่านที่แบบว่ามาร่วมด้วยช่วยกัน
ก็ประมาณเกือบ30อ่ะ
เกือบๆ 30ใช่ไหมครับ
นะ ใช่เกือบทั้งบ้านอ่ะเกือบทั้งบ้าน
อะฮะ ระยะทางข้างในประมาณกี่กิโลได้ครับ
โอเคระยะทางก็ประมาณ2 กิโลกว่าๆนะ
2 กิโลกว่าๆ
และไฮไลท์สำคัญจุดเด่นของถ้ำภูผาเพชรก็คือลานแสงมรกตแห่งนี้ครับ เป็นลานกว้าง และบนเพดานถ้ำนั้นมีลักษณะเป็นช่องที่มีแสงส่องลอดผ่านลงมากระทบกับหิน เกิดเป็นแสงสีเขียวมรกตสวยงามแปลกตา โดยแสงจะลอดผ่านปล่องเป็นลำแสงสวยงามที่สุดก็คือในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงกรกฎาคม และเป็นไฮไลท์สำคัญที่อยากจะให้ทุกท่านได้มาสัมผัสกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจเดินทางมาได้ที่ถ้ำภูผาเพชรแห่งนี้ เปิดบริการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ในทุกวันที่หมู่ที่ 9 ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนัง จังหวัดสตูล ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัด โทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ 086-290-8050 นะครับ